ฮ่า มื้อนี้ถูกหลอกลวงมากพี่น้อง โดนหลอกลวงชัดๆเลยมื้อนี้เด้อสิไปล่ำล่ะเด้ แต่มีคนแบบว่า อยากกินเนื้อย่างอยากกินหมูกระทะเออเพิ่นสิบ่ได้เห็นเฮาสองมื้อเพิ่นว่าอุ๊ยเอื้อยข้อยสิบ่ได้พ้อเจ้าสองมื้อพุ่นเด้ว่าซั่น
พนาต่อแหลอีหลี
ข้อยสิ ข้อยสิกินฮอดเจ้าเด้นี่ว่าซั่นอันส่วนข้อยมากินเนื้อย่างพี่น้องบัดแล้วได้เมื่อกี้ไปเติมน้ำมันลืมกดเงินสรุปแล้วมาฮอดร้านเนื้อย่างก็สิแม่นไผบัดกูก็สิเลี้ยงคือเก่าแม่นบ่พี่น้องผู้ใดพี่น้องผู้ใดผู้ใดผู้เก่าผู้เดิม
เพิ่มเติมคือความรอ
คือเหลืองคือขี่แท้
ยังเหลือง
เสื้อ คือบอกกดเงิน
จะซิ่งแล้วนะฮะผู้ฟังไม่ต้องมาสั่งหมอลำ
พกเงินในเด้อบ้านขี่รถบอกรถเบนซ์
ก็หักก็หักเงินค่าตัวไงเงินอย่างเงี้ยแล้วก็หักไปสิค่าตัวไม่ยอมจ่ายเราก็ต้องใช้แผนนี้สิ
บูแค่ตัวไม่ยอมจ่ายพนะ
เออ
เอามันก็ต้องมีเงินกองกลางเพราะว่าอย่างมาตีหนึ่งเวลาลงเซเว่นสองเวลาเติมน้ำมันรถแมันบ่พี่น้องเวลากินข้าวกินน้ำเขาต้องมีเงินกองกลางซุมื้อนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ค่าตัวให้จ่ายเต็มบ่ได้เด้เพราะว่าเขาต้องหักไว้ สมมุติว่าจ่ายมื้อหนึ่งเขาหักไว้ สองพัน ฝากแปดพันจังซี่นะ
เป็นบาเดอร์อยู่ไสมีอย่างสีในโลกนี้
เอาก็หักไว้หนึ่งเติมน้ำมันไงพันหนึ่งอีกพันหนึ่งก็ไว้กินข้าวกินน้ำไง
ของใคร
โอเคปะ ก็ของเธอไงฉันก็ต้องหักไว้
เอามาสิมาเกี่ยวอีหยังกับของฉันคนละส่วน
เอาก็เกี่ยวตัวนี้คือจะยกตัวอย่างไงสิเธอก่อนฉันก็ต้องจ่ายแหม
สมมาฉันเป็นคนจ่ายเบอร์หลังมีมีแต่มือเนี่ยฉันบ่ได้จ่ายนั่น
ล่ะ
อืม
เรียกเรียกได้ล่ะ อุ้ยคิดถึงน้องชายจังเลย
ได้จ่ายหมื่น ได้จ่ายมือเดียวเขาจะเป็นจ่ายสีเทือนนี่
อุ้ยนั่งใกล้ๆน้องกันมา เพราะว่าน้องสิไปสอบพี่น้องเพิ่นสิไปสอบสองมือ เอาคือสิกิน คือสิกินดิบสิบสี่สิบห้านักเรียนเพิ่นสิไปสอบ
แถวไหม
มื้ออันมื้อแรกนี่เพิ่นก็สิบ่ได้ไปงานนำมื้ออื่นนี่เพิ่นก็บ่ได้ไป อ่ามื้อฮื้อเพิ่นไปอยู่แต่เพิ่นสิไปสอบก่อนพี่น้องมื้ออื่นนี่เพิ่นสิพาอันคุณชายนัดไปอันใบอันทหารอีหยังก็บ่รู้นะคะ <laughs> เออคืออยู่แล้วก็ดูดูทายกันดู
เดี๋ยวให้ดูก่อน
เอาคือกินดิบ
ข้าวโพด เอาข้าวโพดก็กินดิบตัว
อย่ามาตดอัดหมู่เด้อแบบยึงเด้อเหม็นเด้อ
ตดเหม็นมาสั่น
ขอโทษได้เป็นคนละหม่องมือนี้
แฮ่งคิดยากอยู่เด้อมื้อนี้เด้อมันจะโตดเด้อ
ตดอีหลีตัวเสียฉันแล้วมื้อนี้
ตอนไหนตอนที่แสง
ตอนอยู่บ้านมาหันตอนออกมาตัวเสียฉันแล้ว อยู่เอากระดาษทิชชู่มาหน่อยฟังหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคโรนาตายหมดแล้ว <laughs> มันนอน
โคตรหนากับพยานแบบรุ่นนี้
ฝ่าผ้ากับบ่ตาย ฝ่าผ้ากับบ่บุ่ม นูสี่กับนัตตี โอ้ผู้จัดการสองผู้จัดการเมื่อคืนนี้เพิ่นลอยไปเที่ยวพี่น้องเออบ่อยากพา
มันสีภาพภาพแบบนั้นไปแดนใหม่เนาะ
อย่ากลับเดือกเด้อว่าซั่นมาแจ้งพี่น้อง ไปเที่ยวแล้วพากันไปกินจุเด้ออีกแม่นบ่เมื่อคืนนี่ ได้ยินข่าวว่าไปกินก้อย
ตำรวจจับอีก
หืม
อันเตยรังสีมันเป็นคนขับรถพี่น้องเอ้ยมาที่นี่รถทะเบียนรถบ่มี ทะเบียนรถหายตั้งแต่น้ำท่วมพุ่นแม่นบ่ มันบ่ทันได้ไปเอาติ
มันหายไหมบอลมันไปไปติดต่อ
มันหายมันก็ต้องไปทำเรื่องแจ้งสิมันบ่ทันได้เฮ็ดเรื่องกันบ่
เมียนยัง
เขาเรียกว่าไม่มีความระมัดระวังในชีวิต
พลบรถจะเบิด
ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่มีการจัดการในชีวิตระเบียบการจัดการระเบียบวินัยในชีวิตมันหายของฉันก็เคยของฉันส้นหมาพี่น้องของข่อยส้นหมารถรถเก๋งคันเก่า ส้นหมาบัดที่นี่ป้ายทะเบียนอัน ป้ายทะเบียนอันหายก็แจ้งความมาหายแล้วเขาก็ แล้วเขาก็ส่งมาให้ใหม่เขาก็ทำเรื่องทำอะไรแล้วก็ส่งมาให้เราถึงที่บ้านเลยนะคะ ฝากถึงเตอร์รังสีมันด้วยนะคะกรุณารับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วก็รถราที่
แล้วก็คนอื่นด้วยนะดื่มแอลกอฮอล์แล้วไปขับรถนะ
เราใช้ด้วยนะคะ
ตำรวจจับนะ
เมื่อคืนนี่เขาบอกเปาจบเจือพี่น้อง แต่น้องก็ไม่ได้กินหลายดอกเมื่อคืนเพราะว่าน้องมาสิน้องจะได้ขับรถ
ฉันจะโทษแจ้งจับอยู่ฉันเนี่ยจะเป็นคนโทษแจ้งจับเพราะออกไปบ้านการแต่ฉันจะถามให้ฉันพารอถามเราออกมาตอนไหนฉันจะป่องไรไงเพราะฉันเป็นคนมาป่องไรคน
นั่นเดียว จ้า อันนี้น้ำมัน
สีขึ้นแล้ว
พวกนี้พวกนี้มันมาป่องไรเขาต้องวางแผนป่องไรมาขึ้นอีหลี
ลงน้ำมัน
สีขึ้นแล้วพี่น้อง
เรื่องจริงเลย
ที่แรกนั่นพี่น้องเดี๋ยวบอกบอกเรื่องอันนี้กันเรื่องนั้นผ่านไป อ่า
จะเป็นตัวหน่อย
ที่แรกเพิ่นสิกลับอุดรได้มื้อนี้ เพิ่นก็มาอ้อนวอนเฮาให้เฮามากินเนื้อย่างนำเป็นหมู่
ฉันก็ไม่ได้ถ่วยน้ำมัว
เพิ่นมากินกับนัดเพิ่นก็กินบ่แซ่บคือกินนำข่อยนะพี่น้อง
เอามาดู
กินกับนัดก็กินบ่แซ่บคือกินกับเอื้อยเพราะว่าเอื้อยน่ารัก
เอาเสียอย่างมันนั่น
บีกี้
เอ้ยอย่ามาจับผิวหน้าฉันได้ไหมชะนี
จับอะไรไม่ได้จับนี่กำปั้น
ชะนีอย่ามาจับผิวหน้าฉันได้ไหม
อื
เอาออกไป
ม ถ้าอยากจุบมือฉันแมันบ่
เอาออกไป
ถ้าดึงมือฉันไว้มีมากรอบนี่ เฮาสิต้มไข่ได้พี่น้องบัดนี้ เขาสิบ่ตีไข่ใส่นี่เดี๋ยวเขาสิต้มเอา
อ๋อ พวกมาตีใครใส่ฟ้องนี่มันป่องไล่เขาอีก
เฮ้อตีไข่ยังก่อน
ตีใครใส่ฟ้องแมันบอก
โอ้ตีไข่ใส่ฟองหยังล่ะ
เอาคำเปิดเปียดเปื่อยไหม
บ่บ่มันเปรียบเปรยหยังจังซั่น
เขาว่างได้ก่อน ตีใครใส่ยังก่อนฮะ กับตีใครใส่ฟ้องตัว คือเอียง
ตีไข่ใส่สีบ่อิหยัง
ใส่สีใส่สี
เออ
มันคนหาดิ คนหาเดี๋ยวนี้
บ่มีดอกตีไข่ใส่ฟอง
ลองดิตีใครบ้างมีไหมลองหาดูตีใครดิ
บ่มี
บ่มี พจนานุกรมอันที่ที่พูดติ
บอมี่ก็ต้องคนหามันเลี้ยวมันสว่าง
อยากชนะให้ดอกอีกเอ้ย
ฉันได้เธอกับแพ้ฉันแล้วล่ะบิ๊กเธอนั่นเกิดที่หลังฉันฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเธอเธออย่าเถียงแม่
อีหลีแฟนมีเป็นร้อยคน
ไผ
นับนัดบางนัดน่ะนะ
ฉันบอก ฉันบ่ทันพ่อลอยดู
ห้าสิบ
อีกสิบเอ็ดคนเครื่องยังสิพ่อ
เราก็มีเครื่องพร้อม
อุ้ยแฟนฉันน่ะเป็นแสนจะบอกให้แฟนคลับติดตามอยู่ใน YouTube Facebook
บ่มีบิ๊กมันบ่มีตีไข่ใส่
คือเถียงหมู่เดี๋ยวนี้ตีไข่ใส่ฟองบ่มีดอกพี่น้องมันเป็นบ้า
เสียฟังมือเนี่ยแบบเมซอนนะผู้สาวเฮ็ดอัน
เอาเปลี่ยนเรื่องแล้วเปลี่ยนเรื่องแล้ว
เฮ็ดอันแม่หลอดแม่เฮ็ดเป็นอันนี้แม่เฮ็ดเป็นหัวใจฉันแม่ มันมีปกติมันมีบอเธอเคยเห็นบอ
ผู้สาวเฮ็ดให้เห็นบ่ ก็ไม่มีเขาก็ทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไง
เออ กินมาเป็นหลายหลายเดือนนี้ไม่เคยเห็นนะแล้วคน
แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันวาเลนไทน์มันจะไม่แปลกไงเขาทำให้น่ะ แต่วันนี้มันเป็นวันพิเศษของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้สาว
บอกแม่เขาว่าเขาเขาเขาแบบคืนแห้งหลายคืนไม่มาไม่ได้แห้งหลายบอกแบบที่นี่
เออ
แล้วก็ไปเฮ็ดมากเพราะนี่ ที่กูลงเฟซมึงอย่างไร
แล้วก็บ่ถ่ายคลิป
แล้วมันเป็นหลอดมันเป็นหลอดนะสิแม่แล้วเขาแบบเฮ็ดเองน่ะ
อืม
ก็แอบขอบใจนะว่าต้องเฮ็ดดอกมือมันถึกหลอด
<laughs> ดีขึ้นอีกแล้วบัด
ที่กูอีกแล้ว ก็ดีใจยุ่มยองน่ารักดีก็เลยแบบไอ้ไปเผาเบิ้งไปเผาเบิ้งเธอเบิ้งอันนี้เป็นรูปหัวใจ
เอามาอ่างฉัน
เออ
ฉันว่ากินเดี๋ยวให้ดีว่าฉันว่ากินจับรถฉัน
เขาไม่ได้จับหลอดไม่ใช่เหรอเขาจับไอ้เขาจับกระดาษที่มันห่อหลอดว่าแมนบอก
มันต้องจับเพราะดูแล้วมัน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 ดัดแปลงเยอะอยู่พอแกะมามาดู
แต่เธอเธอก็หยิบหลอดมาอีกอันหนึ่งกันบ่บัดนี้
ฉันดึกบอบอหยิบกับกินนั่นล่ะพระผู้สาเห็นไหเนาะ
อ๋อ
น่ารักเนาะสัน
เรามาอ่างเฮาเธอเธอเธอเบิ่งมาสั่น
น่ารักเป็นเด็กน่ารักเนาะบ่ท่านเฒ่าเนาะอายุไล่เลียดกันแบบกำลังเป็นตะกิน
สาธุเด้ออย่ามักผู้เฒ่าเด้อเด็กน้อย
เอ้ยสิมาอย่างผู้เฒ่าเนาะ
พี่น้องจำคำมันไว้ดีๆเด้อ
ภาษาเพลงก็ซื้อเพลงก็เป็นเพลง
สักมือบัดหาตกหลุมรักฉันเฮ็ดจังได๋เนาะพี่น้องเนาะ
ว้าย
ถ้าอย่าตกหลุมรักฉันก็แล้วกันเพราะว่าฉันน่ะฉันเป็นผู้หญิงที่แบบว่า
บัว มิตรแลนหนี
เพียบพร้อม พร้อมอะไรรู้ไหมพร้อมทั้งบ้านทั้งรถทั้งหนี้สิน <laughs>
หนีสินเบาได้ปะ
เอ้าเธอสิมาเอาเฮ็ดหยังล่ะก็ยังว่าเธอบ่เอาฉัน
หมายถึงบอกคนอื่นไหม
ว้ายแสดงว่าแอบชอบฉันเด้นี่ เธอบอกพี่น้องไปโลดว่าเธอนั้นมักฉันดิเธอบ่ต้องมาตอแหลดอก ขนาดกินเนื้อย่างเธอยังคิดฮอดฉันเลย
เป็นผู้หญิงเงาแบบนี้มันสวยไม่อย่างเนาะ
เอ้า มันสิเป็นหยัง
เป็นผู้หญิงไม่สวยนะลูกไม่แพง
ตีนผมให้ลำเกียงตีนสินกระสร้างมันเป็นหยังล่ะ เนี่ย
บ่ได้บ่ได้บ่งามมันไม่งามไม่แพงลูก
จะมาแพงอะไรล่ะ ว่าวันนี้
เปลี่ยนเรื่องละเปลี่ยนเรื่องแล้ว
น้องน้องน้องบ่ได้ขึ้นน้องบ่ได้ขึ้นหาน้ำคิดถึงน้องจังเลย อ่าผู้ใดสิไปลองเสียงไหลให้ฟังเนาะมื้อนี้
เอา
ไหลเองก็ได้
ชมบ่ดิ
พอกันมันสิจะอ้ายพี่น้องมึงอย่ายั่วแน่พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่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 ง
บ่อิ่มหรอกบางงานบ่อิ่มหรอก
บ่อิ่มก็สั่งมาเลย
แซ่บบ่นัด
อร่อยมาก ตัวไหนวะ
ตอนบ่อิ่มก็ว่าบ่อิ่มโลด
ตัวไหน
บ่อิ่มก็สั่งอีกตัวหนู
ตอนอยู่ขอนแก่นที่เขาทอดไข่นะ นูซีบอกตอนไหนบ้าง เขาขายมึงแล้วเขาขายมึงแล้วนะ
โอ้ยมื้อฉันดันทอดไข่กับบันมิกนะ
อ๋อ
เออ
ที่ฉันถามนึกว่าเธออิ่มแล้วเธอว่าเธอบ่อิ่มนะว่าหมู่อิ่มเบิดแล้ว
บ่บ่ยิ้มบ่อิ่มบัดนี้
ก็เลยบ่กล้าสั่งอีก
บัดบ่อิ่มบัดนี้มาหาเฮาบัดนี้หิวข้าวสิงิกได้บัดนี้
กินตับพี่น้องให้พากินตับ
มื้อเดียวกันนี่บ่
เออ
กินตับกันเด้อ
ที่ฉันฉันโมโหเธอสิกินน้ำอีกก็บ่ได้ทอดเพื่อนนะ
นั่นสิ
เดี๋ยวก็บอก
แล้วก็เรียกซุกเรียกงูเรียกหุยเราคุยพี่น้องเอ้ย
แปลไหมแปลไหม
จุ่ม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 
อีฉันบ่จุ่มอย่างนี้
อันนี้มันก็บอกว่าถือเรียวบิ๊กนะ
ยังสิบ่ถือ
ฟังเป็นเบิร์ดของบิ๊ก
กูนี่เบ้าจนมากี่ข้างเบ้าแล้ว
ปืนไทยนี่
กูเป็นผู้ใดเมื่อกูผู้ใดนี่ ภาษารอเรือน่ะไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันทุกอย่าง ไม่เหมือนกัน พึ่งน้อยพูดไม่เหมือนกันเลย
แต่นั้นบ่ถือ
ของกูนี่พูดถูกเพราะกูอยู่กับ พี่บ้าพี่บีเป็นงานแบบเขาจะว่ากันไปฟังเขาจะว่ากันมึง
แก้วพี่น้องแก้ว
เอามั่วด้วยล่ะเราว่าถึงนะมันเนื้อย่างมากเลย
กูว่าบ่ค่อยเก่งหรอกกูฟังเป็น
เอาถ้าฟังเป็นมันก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำ พี่น้องแกพูดปะ
เอียกินดิบเอีย
มากินซุกเมื่อคืนนี่ไปกินซุกข้าวน้ำมึงปะมึงนี่
คาชลุงเอาเอาชุดใหญ่ชุดหนึงครับ
เอาพึ่งสั่ง
หืม
พึ่งสั่ง
คิดคิดว่าว่าหันนี้
โอเคพี่น้องแซ่บหลายมึงก่อนสิโอเคพี่น้องแซ่บหลายมึงก่อนสิบ่ได้กินน้ำมู
เอาจุดโชคกันกันล่าเนี่ยจุดโชคกันล่าเนี่ยเอาเร็ว เว้ย